การรวมตัวกันของหลากหลายสีสันนะครับ แล้วก็เหมือนกับเราเป็นสถานะแบบไม่ใช่ของแข็งแล้วก็ไม่ใช่ของเหลวก็คือ ผมคิดว่าในในความเป็นคริสเตียนในความที่เราเป็นลูกพระเจ้าด้วยกันเราก็พร้อมที่จะแบบปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงเข้าหากัน คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบแข็งในความคิดของตัวเองเนี่ยมันก็มาชนกันมันก็หักบ้างเบี้ยวบ้าง แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนนี่ในพระเจ้าก็เหมือนกับ คนที่อ่อนโยนทั้งหมดเนี่ยหลากหลายสีสันไม่ว่าจะจากมุมไหนก็ตามมารวมตัวกันมันจะเกิดเป็นสีสันใหม่ของพระเจ้าครับ
คิดว่า Color Clay เนี่ยมันเป็นสองคำนะเป็น Color กับคำว่า Clay ใช่ไหมครับซึ่ง Color เนี่ยก็คือสีสัน Clay ก็คือดินใช่ไหมครับในความหมายที่คิดคือพระเจ้าอ่ะปั้นทุกคนจากผงคลีดินใช่ไหมครับและพระเจ้าก็ได้ใส่สีให้กับ ผงคลีดินนะทุกคนด้วยที่สีไม่เหมือนกันทำให้โปรเจกต์เนี้ยผมจะคิดว่า Color Clay มันเลยเป็นสิ่งที่เรียกว่าแบบพระเจ้าสร้างคนขึ้นมาที่ทุกคนไม่เหมือนกันและมีความแตกต่าง
มันเป็นเฉดสีหลาย ๆ เฉดมารวมกัน แล้วก็แบบว่า เหมือนเหมือนเราทำขนมทำพุดดิ้งอะไรสักอย่างแล้วมันมีแบบมันมีสีที่มันแบบเป็นเฉดสีพาสเทลเต็มไปหมดเลยค่ะรู้สึกเหมือนแบบแอบเป็น feel like a rainbow นิดนึง
Color Clay อ่ะเหมือนแบบดินน้ำมันหลาย ๆ สีที่เหมือนแบบเราชอบปั้นตอนเด็ก ๆ อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบในทุกๆก้อนมันก็จะมีสีของมันสีของมันแต่ว่าแบบ สุดท้ายแล้วเวลาที่เราจะปั้นอะไรขึ้นมาเราเวลาเราจะแบบสร้างแบบอะไรจากแบบ clay นั้นนะก็คือแบบเราก็ต้องเหมือนแบบผสมผสานหลาย ๆ สีเข้ามาด้วยกันเพื่อที่จะให้แบบทุกอย่างมันแบบออกมาสมบูรณ์แบบอย่างนั้นนะคะ
อืม Clay ในที่นี้มันแปลว่าดินเหนียวหรือว่าโคลนใช่ไหมคะ ซึ่งเราทุกคนเกิดมาจากดินแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าปั้นเราในแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็มีแต่ละคนมีสีที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ อย่างดีนาก็สีเขียวใช่ไหมคะ ซึ่ง ในความแตกต่างที่ดูเหมือนจะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีรูปร่างที่แตกต่างกัน แล้วก็สีที่แตกต่างกัน แต่ทุกสีมีเสน่ห์ค่ะ และทุกสีพอมารวมกันปั๊บมันมีความ เรียกอะไร มีความกลมกล่อม แล้วก็พอมารวมกันทุกคนดูแล้วสมบูรณ์ เพราะว่าเป็นลูกของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างให้แตกต่างกันมีเสน่ห์